ธัญญะแบตเตอรี่พุทธมณฑลสายห้าภูมิใจนำเสนอ
เจ๊อยากให้พี่เอาขับรถน่ะ
ธัญญะแบตเตอรี่พุทธมณฑลสายห้าบริการเปลี่ยนและติดตั้งแบตเตอรี่รถยนต์ ทั้งในและนอกสถานที่ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สาม และ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สี่